อำเภอท่ายางได้มอบของพระราชทานและชุดธารน้ำใจให้กับผู้ยากไร้ค่ะ เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2564 นายประทีป นทีทวีวัฒน์ในอำเภอท่ายาง พร้อมด้วยนายสุรชัยจตุพรพงศ์รองนายกเทศมนตรีตำบลท่ายาง หัวหน้าส่วนราชการฝ่ายปกครองและฝ่ายท้องถิ่น สมาชิกสภาเทศบาลตำบลท่ายาง กำนันผู้ใหญ่บ้าน ประธานชุมชนและอสม ร่วมกันมอบสิ่งของพระราชทานและถุงชุดธารน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยของสภากาชาดไทย นายประทีป นทีทวีวัฒน์ในอำเภอท่ายางเปิดเผยว่า ตามที่ศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้ามอบหมายรองศาสตราจารย์นายแพทย์องค์การเรืองรัตนอัมพร รองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 300 ชุด เพื่อมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ดังนั้นจึงร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ตำบลต่างๆในเขตอำเภอท่ายาง ออกเยี่ยมเยียนให้กำลังใจนำความรักความห่วงใยร่วมกันมอบสิ่งของพระราชทาน ให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบและประสบปัญหาความเดือดร้อนจากอุทกภัย และผู้ได้รับผลกระทบจากปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 รวม 300 ครัวเรือน นอกจากนั้นในอำเภอท่ายางได้เน้นย้ำการปฏิบัติตามมาตรการ เพื่อเฝ้าระวังป้องกันควบคุม ยับยั้งและสกัดกั้นการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 อีกด้วย ส่วนทางด้านของนายสุรชัยจตุพรพงศ์รองนายกเทศมนตรีตำบลท่ายางเผยว่า เทศบาลตำบลท่ายางได้นำถุงชุดธารน้ำใจของสภากาชาดไทยและน้ำแร่ มอบให้กับครอบครัวผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาส ในพื้นที่ชุมชนเทศบาลตำบลท่ายางจำนวน 37 ครอบครัว ตลอดทั้งวันทั้งภาคเช้าและภาคบ่าย เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องคล้ายวันพระราชสมภพ 5 ธันวาคม ประจำปี 2564
โอเค